สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างง่ายๆนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผม ลงไปให้นะครับมันมีสามสูตรนะครับผลปรากฏว่าเข้าแค่สูตรเดียวนะครับ นี่นะครับในสูตรนี้ จะเข้า ที่เลขหนึ่ง นะครับมันออกหกหนึ่ง ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรที่สามนะครับส่วนสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งนั้นหลุดหมดนะครับ สูตร สูตรที่สองเนี่ยมันหลุดไปตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดเจ็ดแล้วนะครับแล้วก็สูตรที่หนึ่ง อ่าสูตรที่หนึ่งก็หลุดเหมือนกันนะครับดังนั้นมันมี มีเหลือแค่สูตรเดียวนะครับคือสูตรนี้ ซึ่งข้อมูลในงวดก่อนผมก็ทำเอาไว้อยู่นะครับเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองชนศูนย์หนึ่งเข้าเลขหนึ่งนะครับแต่ว่าสูตรใหม่ ในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงเพิ่มเติมให้พอดีนะครับก็เป็นไข้ไม่สบายก็เลย ไม่ได้ลง สูตรหลายวันนะครับเป็นอาทิตย์เลยนะครับ กว่าอาจจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็สูตรนี้งวดใหม่นะครับจะได้ตัวเลขไหนผมก็จะมาคำนวณให้ดูนะครับ วิธีการคำนวณนี่มันใช้หลักร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับมันมีอยู่สองสเต็ปนะครับ และในวันนี้ก็จะมีสูตรใหม่ลงมาเพิ่มมาอีกสามสูตรนะครับมีสูตรที่สามอันนี้สูตรที่สามจะมีสูตรที่สี่สูตรที่ห้าสูตรที่หกอีกนะครับเอามาคำนวณสูตรเก่ากันก่อนนะครับสูตรเก่า ก็เอาตัวเลขงวดใหม่นะครับที่ออกไปนะครับหก หก เก้า หก สองตัวล่าง หก หนึ่ง เป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับ จะใช้ร้อยบนหน่วยบนหน่วยล่างนะครับ ร้อยบนหน่วยบนหน่วยล่างใช้สามตำแหน่งนี้ได้หก บวกหก บวกหนึ่งนะครับ แล้วตำแหน่งสุดท้ายนี่คือบวกห้านะครับบวกห้าคงที่ เท่ากับ หกบวกหกนะครับได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่ง สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด แปด เก้า ศูนย์นะครับตรงนี้จะเป็น เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ตัวเด่นมันจะชนอยู่ที่เก้ากับศูนย์นะครับ ดังนั้น ข้อมูลงวดใหม่นะผมก็จะทำมาไว้ให้ดูนะครับในหน้านี้เลยนะครับ ดับล่างเรามีเก้า หก ห้านะครับดับล่างเรามีเก้า หก ห้า ในนี้มีเลขเก้าติดดับนะครับจะเป็นเลขศูนย์หรือเปล่านะครับดังนั้นวิ่งล่างเรามีแปด แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สูตรมันจะชน ชนอยู่ที่เก้า กับศูนย์ นี่นะครับชนเก้ากับศูนย์นะครับ จะเป็นตัวไหนนะอันนี้คือข้อมูลสูตรเก่านะครับ ซึ่งเก้าเนี่ย มันมาติดดับตรงนี้นะครับเก้ามันมาติดดับหรือจะเป็นเลขศูนย์นะครับหรือจะเป็นเลขศูนย์ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าสูตรมันจะเข้าต่อไหมหรือว่ามันจะหลุดนะครับ หรือบางครั้งมันก็อาจจะกระโดดมาข้างหน้ามาข้างหลังนะครับมันไม่แน่นอนนะครับนี่อย่างงวดนี้ที่ออกห้าแปดใช่ไหมครับ งวดที่ออกห้าแปดเนี่ย ตรงกลางนะมันไม่มามันมาออกข้างหน้า เลขห้าแล้วก็มาออกข้างหลังเลขแปดนะครับออกข้างหน้ากับข้างหลังตรงกลางไม่ออกนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ตรงกลางตรงกลางแล้วงวดนี้ ต้องรอดูว่าเก้ากับศูนย์นี่จะมีไหม ถ้าเก้ากับศูนย์ไม่มามันอาจจะเป็นแปด หรืออาจจะเป็นหนึ่งหัวท้ายแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องไปดูดีๆนะครับ คราวนี้เราจะมาดูสูตรใหม่เพราะว่าสูตรวิ่งล่างของเรามีแค่สูตรเดียวนะครับข้อมูลมันอาจจะไม่เพียงพอนะไม่รู้เราจะเอาไปจับคู่ยังไงนะครับ และก็ไม่รู้ว่าเก้ากับศูนย์นี่มันจะไปต่อไหมหรือว่ามันจะหลุดนะครับเอามาดูสูตรใหม่นะครับข้อมูลนี้ผม เตรียมมาไว้ ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรใหม่กันนิดนึง สูตร วิ่งล่างง่ายๆนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่สี่นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เอาร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนนะครับ นี่ก็เอาสามตัวนี้บวกกันนะสองบวกสี่บวกหกได้สิบสอง สอง สาม สี่ สเต็ปที่สองก็ขยับมาก็บวกหนึ่งก็เป็นสาม สี่ ห้านะครับ แล้วมันออกสอง หก เข้าเลขสองนะครับฝั่งนี้หลุดหนึ่งงวดนะครับ งวดถัดมาเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองออกห้า ห้าศูนย์เข้าเลขศูนย์เข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดออกหกสามนะครับ หกสามเข้าหกเข้าหก งวดถัดมาเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองออก สามหนึ่ง เข้าหนึ่งเข้าหนึ่งนะครับงวดถัดมาสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดออกห้า ห้าแปดเข้าห้าเข้าห้านะครับแล้วก็งวดถัดมาหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า ออกเบิ้ล ออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเข้าเลขเจ็ดเข้าเลขเจ็ด งวดล่าสุดคำนวณได้สี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดออกหกหนึ่ง เข้าเลขหก เข้าเลขหก มาดูแนวทางในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสูตรนี้ คำนวณง่ายๆตามชื่อสูตรเลยนะครับวิ่งล่างง่ายๆก็เอา หลักร้อยบนหลักสิบบนหลักหน่วยบนนี่สามตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับ ได้หก บวกเก้า แล้วบวกหก เท่ากับเลยนะครับ หกเนี่ยบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สเต็ปที่สองก็จะเป็นสอง สาม สี่ อ่าตัวเด่นมันก็จะอยู่ในสองกับสาม หรือจะมาข้างหน้าข้างหลังก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าสูตรนี้ ยังไม่ออกข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับเนี่ยมันมันอยู่แต่ตรงกลางมานะ อยู่แต่ตรงกลางมาตลอดนะครับในงวดนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมาอยู่ข้าง ข้างหน้าข้างหลังไหมนะครับหรือจะยังอยู่ที่ตรงกลางตรงเดิมอันนี้ตัวเราก็ต้องเดาทางนะครับ ดังนั้นสูตรใหม่เราจะมีหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ สูตรนี้มันจะชน ชนสองกับสาม ซึ่งสองกับสามมันไม่ติดในเลขดับนะไม่มีสองไม่มีสามนะ ก็ มาดูสูตรที่ห้าก่อนอันนี้สูตรที่สี่นะครับสูตรใหม่ในสูตรที่สี่มาดูสูตรใหม่ในสูตรที่ห้านะครับ แล้วก็จะมีสูตรที่หกอีกนะผมเลือกมาสามสูตร วิธีการคำนวณหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนกันนะครับนี่นะครับหลักสิบบนเลขสี่หลักหน่วยบนเลขหกหลักสิบล่างเลขเก้าบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วออก สอง หก หนึ่งเข้าเลขสอง งวดถัดมาศูนย์ หนึ่ง สองออก ห้า ศูนย์ เข้าเลขศูนย์นะครับงวดถัดมาสี่ ห้า หก ออกหก สามนะครับเข้าเลขหก งวดถัดมาเก้า ศูนย์ หนึ่งออก ออกสาม หนึ่งเข้าเลขหนึ่ง งวดถัดมาหก เจ็ด แปดออก ออกห้า แปดนะครับแล้วก็งวดถัดมาเจ็ด แปด เก้าออกเบิ้ล ออกเบิ้ลเจ็ด เจ็ดเข้าเลขเจ็ด แล้วก็งวดล่าสุดนะคำนวณได้สี่ ห้า หก ออกหก หนึ่ง เข้าเลขหกนะครับ สถิติสูตรนี้ก็ถือว่าเข้าดีเหมือนกันนะมาดูแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับใช้หลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนและบวกหลักสิบล่างนี่ใช้สามตำแหน่งนี้บวกกัน ดังนั้นจะได้เก้า บวกหก บวกหก แล้วบวกสอง บวกสองคงที่เท่ากับ เก้านี่บวกหกได้สิบห้า สิบห้านะครับมาบวกอีกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สูตรนี้ได้สาม ได้สี่ ได้ห้านะครับดังนั้น สูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งได้ สาม สี่ ห้า อ่าตัวเลขก็จะอ่าเริ่ม สูงขึ้นนะครับจากที่ มีแปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามอันนี้มันก็จะมาสาม สี่ ห้า อ่ามาดูในสูตรที่หกนะครับอันนี้สูตรที่ห้าผ่านไปนะครับเอานี้มาดูในสูตรที่หกอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่หกวิธีการคำนวณก็เอาหน่วยบน บวกสิบล่างนะครับบวกหน่วยล่างบวกเจ็ดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็จะมี step ที่สองเหมือนกันเอามาดูงวดแรก หลักหน่วยบนเลขหกหลักสิบล่างเลขเก้าหลักหน่วยล่างเลขหนึ่งและบวกเจ็ดคงที่ได้ผลลัพธ์ยี่สิบสาม สาม สี่ ห้านะครับ step ที่สองบวกแปดก็จะได้สี่ ห้า หก ออกสอง หก เข้าเลขหกฝั่งนี้หลุดหนึ่งงวดนะครับ งวดถัดมาเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองออก ห้าศูนย์เข้าเลขศูนย์ เข้าเลขศูนย์งวดถัดมาสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ด หกสามเข้าเลขหกเข้าเลขหก งวดถัดมาหนึ่งสองสาม สองสามสี่ออก ออกสามหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งเข้าเลขสามเข้าเลขสาม งวดถัดมาเจ็ดแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ออกห้า ห้าแปดนะครับเข้าเลขแปดเข้าเลขแปดแล้วก็งวดถัดมาหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า งวดนี้ออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเข้าเลขเจ็ดเข้าเลขเจ็ดแล้วก็งวดล่าสุดนะครับ คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองแล้วออกหกหนึ่ง นะครับเข้าเลขหนึ่งเข้าเลขหนึ่ง งวดนี้ก็ยังไม่เข้าหัวท้ายนะอยู่แต่ตรงกลางมาตลอดมาดูแนวทางในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสูตรวิ่งล่างง่ายๆในสูตรที่หกจะใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างใช้สามตำแหน่งนี้บวกกันนะครับดังนั้นจะได้หก บวกหก บวกหนึ่ง ตำแหน่งสุดท้ายนี่บวกเจ็ด นะบวกเจ็ดคงที่เท่ากับ หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามนะมาบวกอีกเจ็ด สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ศูนย์หนึ่งสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สองสาม ตัวเด่น อยู่ที่ หนึ่งสองตรงกลาง นะครับหรือจะมาหัวมาท้ายอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้สูตรใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสูตรหนึ่งก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สูตรนี้จะชน หนึ่ง สอง ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับในสูตรวิ่งล่างผมจะใช้อยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ จะใช้เพียงแค่สี่สูตรนี้ ในการ วิเคราะห์ตัวเลขนะครับสองตัวล่างนะครับ นี่นะครับ สองตัวล่างนะครับ แต่ความยากอ่ามันก็อยู่ที่ว่า เราจะเอาสูตรไหนมาจับกันนะครับเออเราจะเอาสูตรไหนเรามาจับกันเอา เก้าศูนย์มาจับสองสาม หรือเอาสองสามมาจับหนึ่งสองหรือเอาหนึ่งสองมาจับเก้าศูนย์ หรือเอาสามสี่ห้าตรงนี้มาจับสองสาม สามสี่ห้ามาจับเก้าศูนย์หรือสามสี่ห้ามาจับหนึ่งสอง ตรงนี้คือความยากนะครับความยาก เพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะออกนะครับ ไม่รู้สูตรไหนจะหลุดและไม่รู้สูตรไหนมันจะเข้า นี่มันยากตรงนี้นะครับ มันแล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนนะว่าใครชอบสูตรไหนเลือกเอา เดี๋ยวผมก็ต้องไปวิเคราะห์ของผมอีกทีนะครับว่า หลักสิบล่างของผมเนี่ยมันมันน่าจะได้สูตรไหน แล้วหลักหน่วยล่างของผมมันน่าจะได้สูตรไหน นะครับ ห้าตัวนี้อาจจะติดดับ เห็นไหมครับห้าติดดับ เอาหกไม่มี เก้าติดดับ นะครับ ดังนั้นมันก็จะเหลือแค่สาม สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม ศูนย์ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตัวชนนะครับ หรือมันอาจจะออกข้างหน้า เป็นแปด อ่าเป็นหนึ่ง นะครับ หรืออาจจะเป็นศูนย์เป็นสามตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยมันน่าจะมีในนี้ครบทั้งหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่าง แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ แล้วแต่ใครจะจับคู่ยังไงอันนี้ ถ้าผมดูหลักสิบหลักหน่วยเสร็จเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมจะเอาตัวไหน ไว้หลักสิบ แล้วจะมาจับคู่ตรงตรงนี้ให้นะครับ ส่วนสูตรวิ่งบน อ่าเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะข้อมูลที่ผมทำเอาไว้เมื่อคืนนี้ก็ มีหลายสูตรอยู่ก็น่าจะเป็นประโยชน์ในงวดใหม่นะครับ ดับบนนี่คือดับแปดนะครับ ดับบนนี่ดับแปด ก็ต้องแก้ตัวกันใหม่นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะว่าจะ เข้าเป้าไหม ซึ่งในงวดที่ผ่านมานี่ มาไม่ถูกทางนะครับ มาไม่ถูกทางก็คือสูตรหลุดหมดนะ เลือกไม่ถูกนะนะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันใหม่แหละในงวดนี้ นะว่า จะวิเคราะห์ถูกไหมแนวทาง ซึ่ง ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยชุดสรุปก็ไม่เข้านะหลุดหมดเลยนะครับหลุดหมดเลย อ๋อก็ช่วงท้ายนะครับผมก็ ดูคำเตือนนิดนึงนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตร ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ถ้าใครชอบสูตรไหนก็ลองนำแนวทางไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ดูนะครับ ถ้าสูตรมันเดินต่อท่านผู้ชมก็อาจจะมีโอกาสถูกนะครับ แต่ถ้าสูตรมันหลุดไปนะมันก็ย่อมไม่ถูกแน่นอนนะครับ มันอยู่ที่ว่าใครชอบสูตรไหน ตัวเลขนะครับโมมันก็มีหลายสูตรเนาะมีตั้งสาม สูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกนะครับ อันนี้สูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าสูตรที่หกนะครับ มีทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ สูตรเก่าก็ สูตรเก่านี้ได้เก้ากับศูนย์นะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลาง ที่เลขศูนย์ก็ก็สวยเหมือนกันเนาะถ้าเก้ามันดับนะครับ ถ้าสูตรดับหลุดก็ อาจจะเก้ามา ดังนั้นสูตรดับในบางครั้งก็อาจจะไว้ใจบ้าง ไม่ได้เหมือนกันนะครับพอเห็นมันเข้ามา ห้าสิบกว่างวดแล้ว บางครั้งมันอาจจะหลุดได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยมันก็ตัดตัวเลขที่ไม่ใช่ออกไปนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับสูตรวิ่งล่างง่ายๆ ที่ลงให้ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ก็ฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ